ดูเหมือนงานเข้าชุดใหญ่อีกแล้วนะคะสำหรับนักร้องชื่อดังเจนนี่ รัชนก เจ้าของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น หลังประกาศปิดค่ายเพลง 6 เดือนเคลียร์ปัญหาต่างๆนะคะ รวมถึงยินดียกเลิกสัญญาศิลปินในค่าย ส่วนของเจนนี่ลิลลี่และหนูแพรวก็ยังคงรับงานคอนเสิร์ตงานต่างๆ ปกติเหมือนเดิม เพื่อพี่ๆนักดนตรีแดนเซอร์จะได้มีงานมีเงินไปช่วยเหลือจุนเจือครอบครัว
แต่ดูเหมือนว่าการปิดค่ายครั้งนี้ไม่จบลงง่ายๆแล้วนะครับเมื่อชาวเน็ตปริศนารายหนึ่งเนี่ยออกมาแฉพฤติกรรมของนักร้องสาวที่ทำต่อเด็กๆในค่ายประมาณอย่างนี้ ได้บังคับขู่เข็ญในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใบสัญญาที่ไม่มีการตกลงกันว่าจะต้องจ่ายเงินแสนนะฮะแล้วก็มีการทิ้งเด็กเนี่ยตอนไปเล่นคอนเสิร์ตให้เดินกลับเอง <laughs> เดินกลับเองเวลาเด็กในค่ายป่วยก็ต้องไปรักษาเองเสียตังค์เองไม่มีการดูแลจากทางค่ายนะฮะโทรไปทวงบุญคุณกับคุณพ่อคุณแม่ที่ออกแล้วนะครับและก็ต้องจ่าย ให้เด็กเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าจริงๆแล้วต้องจ่ายพวกค่าที่พักค่าไฟต่างๆตอนแรกก็บอกว่าจะดูแลบอกว่าจะอยู่ฟรีแต่จริงๆแล้วไม่นะฮะแล้วก็เรื่องบูลลี่เด็กอีกนะฮะไม่มีการสอนการร้องเพลงใดๆให้กับเด็กนะฮะเวลาเด็กแต่งเพลงเองก็บอกว่าตัวเองเป็นคนแต่งทั้งหมดนะฮะเรื่องของการขายบัตรคอนเสิร์ตเรื่องของการไลฟ์สดค่าพวงมาลัยอะไรต่างๆทำไมถึงใช้เป็นบัญชีคนนู้นคนนี้แต่ไม่ใช่บริษัทแล้วก็บอกว่าเนี่ยโอ้โหชี้แจงสรรพากรไปบอกแค่3ล้านแต่ตัวเองมีรถ 7-8 คัน แถมค่าตัวเด็กก็งานละ1,000 บาทนะฮะเด็กคนไหนคนติดตามน้อยก็จะไม่ดันโอ้หลายเรื่องฮะ
ยังไม่หมดนะคะ เขามีการติดแฮชแท็กผีเสื้อตัวแรกค่ะ แล้วก็ยังมีแบบว่าออกมาแฉอย่างต่อเนื่องนะคะ ชาวเน็ตก็อยากให้เจนนี่ออกมาชี้แจงข้อสงสัยค่ะ งานนี้ก็ต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงนะคะ โดยล่าสุดเธอก็ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวแล้วในกลุ่ม Facebook ปิดนะคะ FC ได้หมดถ้าสดชื่น กล่าวว่าใครก็ตามที่คิดว่าตัวเองโดนกระทำเอาเปรียบหรือโดนทำร้ายจากเจนนี่และคนรอบตัวของเจนนี่ให้เอาหลักฐานมาพิสูจน์ความจริงคุยกันต่อหน้าที่โรงพัก ถ้าหากทางเจนนี่ผิดจริง เรายินดีรับผิดชอบทุกอย่าง อย่ามาปล่อยข่าวปลอม สร้างความเข้าใจผิดเรียกกระแสอยู่แบบนี้ ถ้าแน่จริงนัดวันเวลามาได้เลย แต่ถ้าแค่มาพิสูจน์ความจริงกันต่อหน้าแล้วยังไม่กล้ามา ก็ให้ทุกคนลองชั่งน้ำหนักดูนะคะ ว่าคำพูดของคนพวกนี้เชื่อได้หรือเปล่า แล้วก็แฮชแท็กพร้อมแล้วติดต่อมาได้เลยนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ